มีนาราใกล้แดงบิ๊ก หัวเดี๋ยวก็แดงเสียไอ้แดงนี่ไปก่อน ไอ้ดำต่อไปดำต่อไปดำต่อดำต่อดำต่ออย่าแก็บดำอย่าแก็บลง ตัวดำนี่อ่านดำนี่นะตัวดำนี่อ่านจนบิ๊ก ไอ้แดงนี่ไป
ต่อแล้วแดงต่ออาถึงต่อแดงต่ออาถึงแดง
แดงดอคือมีนาราก็แดงดอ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 
แดงต่อ
ลาก็แดงดอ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 บิ๊ก
แดงต่ออาถึง
เฮ้ย อาขึ้นต่ออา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 ต่อ
อาลงอา
อารอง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 
อาลงแล้ว
อาต่อละอาต่ออาต่อลาก็แดงดอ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 
แดงต่อ
แดงดอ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 
แดงต่อ อาต่อ แดงเลยว่าลูกลูก
แดงอาต่อแดงอาต่อแดง
แดงต่อแดงต่อแดงต่อ
แดงอาต่อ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 
จบแดงน้องจบแดง จบแดงมัน หนานี่ต้องหนาโอ้ยยัง
รองไม่รองไม่รองไม่
รองขาวต่อแดงต่อรองขาว
แดงต่อรองกามีนาราคาแดงดอแดงดอแดงดอมิ ลาคาแดงดอนะแดงดอแดงดอแดงดอ
ลงแล้วลงขาวลง
ฮะ
ลงขาวลง
ไว้เกี้ยนไอ้นี่นี่ป้อง
ต่อรองขาวลงต่อรองขาวลงแดงต่อรองขาวลง
ซอยว่ายัน เกี้ยนเนี่ย
ลงขาวลงขาว
ลาคาแดงดอแดงดอแดงดอ
ลงอาต่อลงอาลง
ต่อ
แดงเลยว่ารุ่งรุ่งมีนาดอแดงนี่มิ
ต่อแดงต่อรองขาวแดง
แดงดอสองกามีนาราคาแดงดอแดงดอแดงดอมิ
ต่อแดงต่อดิ แดงต่อดิแดงต่อดิแดงต่อดิ
แดงดอเด้นะแดงดอเด้แดงดอเด้
แดงต่อดิแดงต่อดิ
ชวนน้องเอิร์ดเลยดู
แดงต่อดิ
ชวนเอิร์ดกันดังโกเลยเมีย
ลงดิต่อเจลง แดงต่อดิเจลงแดงต่อดิเจลง
แดงดอเด้ลงลง
ต่อ
เออ
แดงต่อดิแดงต่อดิ
ลากาแดงดอแดงอีกกี้แดงอีกกี้ กี้กี้แหละนะกี้นะ
ลง ลงลงลง
เซ่ลองนะเซ่ลองนี่หลานเล็กนะนี่หลานเล็ก
ลงขาวลงลงขาวลง
สองการอมิ
ลงขาวลงลงขาวลง ลงขาวลงขาวต่อลงขาวลง
ต่อลงขาวลงต่อลง
ต่อสองการอไอแดงที่ไป
แดงขึ้นไป
ลากาแดงมีนาราคาแดงมีนาราคาอยู่โกแดงดีดหน่อยลอยวิชานะมีนาเป็นต่อต่อมิ
แดงต่อนะครับแดงต่อ อาลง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 
อาลองอาลองอาลอง
ลงอาลง
อาลงอาลงอาลง
อาลงอาลง
อาลองนะมินะลังจากกูนี่มิ
เลที่เลที่กายกไก่
อา
ลัง
กายก
ลง
จากกู
ไก่
อาลงอาลงอาลง
นี่แต่เดียวเป็นกูเป็ดว่ามีนะลังจากกูนี่เป็นกูเป็ดว่านะมีนะ
ลองไม้ครับลองไม้
ซองไม้นะซองไม้ซองไม้ลากาอยู่โกแดงดีดหน่อยรอยวิชานะมีนะเป็นต่อต่อมิ
ลองตาเด็กตาเดินตาเด็ก
ราคาแดงมีนะราคาแดง
หกลองหกลองหกลองแดงต่อนะครับ
หกลองหกลองหกลอง
หกลองหกลอง
เจ็ดมีลอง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 
ลอง
เจ็ดมีลองเจ็ดมีลองนะเจ็ดมีลองนะแลกกับ
เจ็ดลอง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 แปด
จะลองนะจะลอง
เป็นต้นได้นะแลก
ต่อจะลองแดงแปดต่อ
จะลอง
เป็นต้นได้นะ
จะลอง เจ็ดลองเจ็ดลองเจ็ดลอง
ลาคาแดงโดนะแดงโดอีกนะราคาแดงอีก
แปดต่อจะลองแดงแปดต่อจะลอง แปดต่อจะลอง
ส่วนตัวดำนี้ตัวรองมีนะคือโกโนนนำสับยอดสังหารมีนะเป็นตัวรองอีก
แดงนี่แดงดีดหน่อยรอยวิจารนะครับ
ลาคาแดงมีนะราคาแดงอีก ลาคาโยโกแดงนิดหน่อยรอยวิชานะมีนะเป็นต่อต่ออีก ลากาโยติโกแดงนิดหน่อยรอยวิชานะเป็นต่อต่อมีนะ
ลองไม้ครับลองไม้ลองไม้
หัวซ่องไม้มีนะหัวซ่องไม้มี
แปดต่อแดงต่อแปด แปดต่อแดงต่อ
หลังจากโกนี้มีนะเดี๋ยวโกเป็ดว่ามีหลังจากโกนี้เดี๋ยวเป็นกูเป็ดว่ามีโกนี้เป็นหัวโกนี้มีนะเดิมบ้านกัน1
แดงต่อแดงแปดต่อ แปดต่อแปดลอง
ล้านบาทมี
แปดลอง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  เจ็ดต่อ
ลากาโยโกแดงนิดหน่อยรอยวิชานะมีนะเป็นต่อต่อมีนะรากาโยติโกแดง นิดหน่อยรอยวิชานะมีนะเป็นต่อต่อมี
ต่อแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
แดงนกแดงนก
ต่อแดงต่อแดงต่อ แดงต่อ
แดงต่อแดงต่อแดงต่อ
ต่อแดงต่อ
หกอาถึงต่อแดงต่ออาถึงแดงต่ออาถึง อาถึงครับ อาพี่แดงลอง ลำที่มา ลำที่มา อาลงอาลงอาถึงต่อลงแดงต่ออาถึงอาลง
แดงดอกลองมีนาราคาแดงดอนะแดงดอแดงดอพี่ เย็นแล้วเย็นแล้ว
อาถึงมีต่อลง
เล่นแล้วมีก็
ถึงลอง6 ต่อถึงลอง6 ต่อถึงลอง
6 ต่อถึงรอมีนาราก้าแดงดอแดงดอแดงดอร่องไม่บิ
แดงต่อ6 ถึงลอง ลองไม้กับลองไม้ ถึงลองถึงถึง6 ต่อถึงลอง
ลาก้าแดงมีนาราก้าแดงมี
แดงต่อ6ถึงลอง
หัวดำมันหัวไม่มีนาดำหัวไม่มี
6 ต่อถึงลอง
สองไม้นะมีนาสองไม้นะมีนา โกนี่หลานเล็กวิ่งนะโกนี่หลานเล็กวิ่ง
6 ต่อแดงต่อ
6 ถึงต่อ6 ถึงต่อ
6ถึงต่อมี6อย่างลองครับ
หลังจากกูนี้เดี๋ยวเป็นโกเป็ดว่ามีนะหลังจากกูนี้เดี๋ยวเป็นโกเป็ดว่ามี ลากาเด้งโดเด้งโดเด้งโด
6 ลองครับ6 ลอง6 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 ลอง
หกลองนะหกลองหกลองหกลองลากาเด้งโดเด้งโด
ต่อ6 ต่อ6 ต่อ
หกต่อนะหกต่อหกต่อ บักไล่มีนาบักไล่ส่วนดอชามีนาบักไล่ครับ บัดดีชนดอชามีนา
ต่อต้องกาวลองต่อต้องกาวลอง ต่อต้องกาวลอง
บุญบ้านเลย
ลองกาวลองต่อต้องกาวลอง
เป็นนาทีบ้านมีนาเป็นนาทีบ้านมี
ต่อต้องกาวลองต่อต้องกาวลอง แดงต่อต้องกาวลอง
หลังจากกูนี้เดี๋ยวมีนาเป็นกูเป็นว่ากับซิ่งเป็ดมี หลังจากกูนี้มี
ลองกาวลองต่อต้องกาวลอง
ตัวดำมีอยู่ล่อเลยตัวดำมันหัวไม่มี ลังเอ็นเอ็นหูพึ่งพึ่งเข้าซื่อ
6 ต่อนะ 6 ต่อ
ตัวแดงมีนะเป็นตัวต่อมีตัวดำนี่เป็นตัวรองมี
ถึงลองแดงต่อ 6ถึงลองแดงต่อ6ถึงลอง
โอ้ยหัวเปียก เราไปกินยา โอ้
ถึงลองถึง6ต่อแดงต่อแดงต่อ
ยินแรง เฮ้ย นาวาจะจก เพิ่งก็เย็น เย็นแล้ว โอ้นี่ลานเล็กไม่น่าโกนี่ลานเล็กมิลากาแรงดอยมีนา10 นาทีบ้านแล้ว10 นาทีบ้านมิ
ต่อหกต่อหกต่อ แดงต่อกับแดงต่อ
เย็นเลย
แดงต่อกับแดงต่อ
เย็นจนก้น
ต่อแดงต่อแดงต่อ
เย็นจนก้นกูดขึ้นแล้ว เย็นจนก้นกรูดขึ้นแล้ว โอ้ย
หกต่อครับแดงต่อ
ไอ้ดำนี่ไป
หกลองหกลอง
หกรอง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 
หกลองหกลองแล้ว หกลอง
ลากาแดงยังต่อมีนะ
หกลองจะลองจะลองจะลอง
จะลอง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 
จะลอง
ไอ้ดำนี่ไปแดงดอแดงดอก็ไปดำอย่าไป ไอ้แดงนี่นาดำหยุดหน้ามิ
จะต่อลองจะต่อลองไหนต่อจะลอง
จะ ตกรอมีนาราคาแดงดอแดงดอแดงดอ
ต่อลองจะต่อลอง
เราตัวไหนนี่อ่อนวะไม่รู้ดำหรือแดงอ่อนวะ นี่ก็ชวนอีก
แดงต่อนะครับแดงต่อ
ลากาแดงดอนะแดงดอ
หกลองหกลองหกลอง
ตัวแดงตาพึ่งพึ่งมี ไอ้ดำแดงดอไป ไอ้ดำที่มา แดงด้วยลาแดงด้วยลาแดงด้วยลา
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ต่อยลาต่อยลาต่อยลาพี่ต่อยต่อยต่อย
ที่ได้ที่ได้
แล้วก็ตั้งไม่รู้จัก
ไอ้แดงนี่ตาพึ่งจังเลย จะลอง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 
เจ็ดมีลองเจ็ดมีลอง
เจ็ดลองเจ็ดลอง
เจ็ดมีลองนะเจ็ดมีลองนะ
อะไรน้อง
เจ็ดมีลองนะ
ครับครับครับ
ไอ้ด้วยลาวด้วยลาว
เดี๋ยวครับตักครูน้องตักครูตักครู
จะต่อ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  แดงจะต่อแดงจะต่อแดงจะต่อ
12 นาทีบ้านมีนา12 นาทีบ้านมีนารากาอยู่แดงดอนะแดงดอแดงดอแดงดอมี
ผามาแล้วน้องผามาแล้ว ผามาแล้วนะครับ เจ็ดลองนะเจ็ดเหลียงลองเลยเจ็ดเหลียงลอง เจ็ดลองเจ็ดลองเจ็ดต่อแล้วเจ็ดถึงต่อจะลองเจ็ดถึงต่อจะลอง
โอ้ย
เจ็ดถึงต่อจะลองแดงต่อเจ็ดถึงจะลอง เจ็ดถึงต่อแดงต่อ
เจ็ดต่อเจ็ดต่อ
ไอแดงที่ไม่ดำที่ไม่ แดงต้อยดาวนะพี่นะ
แดงต่อล่างลาว
อาการไม่ค่อยสวยพี่
เจ็ดมีลองนะเจ็ดมีลองนะเจ็ดมีลอง
เจ็ดถึงต่อจะลองเจ็ดถึงต่อจะลอง
ต่อลงนะเจ็ดต่อลงเจ็ดต่อลง
เย็น ปันนี่กี่กลาน้ำเย็นเย็น
จ่าแบงเออร์เปิดแล้วหัวมังมาใจลองอย่างเดียว เปิดแล้วหัวมังจ่าแบงเออร์มาใจลองอย่างเดียว
ไอแดงที่ไม่ไอดำต่อไปดำต่อไปดำต่อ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 ไอแดงที่มา
ดำต่อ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  แดงต่อแดงต่อแดงต่อบ้าง
ไอแดงที่มา
เดี๋ยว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 แล่เดี๋ยวแล่
ไอแดงที่มาไอดำมั่งเก่งๆพี่นะ ไอดำนี่หัวไม่พี่นะดำหัวไม่มี
ต่อเจ็ดต่อแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด
แดงดอกเจ็ด
แดงต่อขึ้นแดงต่อขึ้นแดงต่อขึ้น
ถึงต่อแดงต่อขึ้นเลย
แดงดอกกึ่งมีนาราคาแดงดอแดงดอแดงดอมี
หกต่อหกต่อ
ต่อยลาวต่อยลาว
อาต่อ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 
ต่อ
แดงต่อ
กระต่อแล้ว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 
อาต่อนะต่ออาต่อ
อาต่ออาต่ออาต่อแดงต่อแดงต่อแดงต่อ นี่ต่อแดงต่อดิ แดงต่อดิแดงต่อดิแดงต่อดิ
สี่ต่อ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 
แดงต่อดิแดงต่อดิ นี่ต่อแดงต่อ
แดงต่อสี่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 
แดงต่อดิ แดงต่อดิแดงต่อดิ
แดงดอเซ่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 พี่
ลองเจ็ดลองที่สองเจ็ดลองที่สองเจ็ดลอง ไม่อยู่บอลหลานะทุกนาของมึงนะไม่อยู่บอลหลานะ ฮะ
ออกมาแล้วดิ
เออ นี่ลองแล้วครับลองกาตัวที่ลองลองกาตัวที่ลอง
กาต่อสี่ลองต่อกาต่อสี่ลองต่อกาต่อสี่ลอง
มาอยู่บนนักกินใจได้
ต่อกาต่อหลานนะต่อกาต่อนะต่อกาต่อนะ
ลองกาตัว
ตัวดำก็ดันใจคาดไปแล้วนะตัวดำก็ดันใจคาดไปแล้วนะ
ก็ดันซ้ายก็ตัวดำลมนะครับก็ซ้ายตัวดำลมเองเลย
ตัวดำเข้าดันสายคาดวินาแล้วเข้าทูพี่ตัวดำ
ลองกาวแดงตัวลองกาว
เล่ ยัง เล่ไม่ใจมีนี่
โอ้นี่ไม่มีบาดแผลพี่นะโกนี่ไม่มีบาดแผลพี่
ลองกาวต่อได้ลอง
เอาไว้เอาไว้บังบังกับบัง
แดงต่อครับแดงต่อ ลองกาวต่อได้ลอง
ต้องกาต่อสีเรามีนาราคาแดงดอนะแดงดอพี่ ไอ้แดงนี่ไม่ ไอ้แดงนี่ไม่
มาลักนะ
ก็ไป น้ำต่อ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 แดงเดียวมาเฮ้ยอย่าเลือกลักอย่าเลือกลักเอาไอ้ดำต่อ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 ไอ้แดงกันไปแดงเข้ามาแดงเข้ามาเอา อย่าว่าเลือลงอย่าว่าเลือ
ลงมาลงมาลงมาลง
ลงมาลงมาลงอย่าต่อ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 เออ
ลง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 
หกลองหกลองหกลอง หกลองนะหกลองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิมไปไอ้แดงก็มา
ต่อเราต่อ
หกต่อนะหกต่อหกต่อ
ลง
แปดต่อจะลงแปดต่อจะลงแปดต่อ
เอ้ยเอ้ยเอาแกว่งมา
แปดต่อแล้วแปดต่อแปดต่อ เจ็ดต่อเจ็ดต่อเจ็ดต่อแดงต่อเจ็ดลาวแดงต่อเจ็ดลาว
แดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ดล่ะก้าแดงต่อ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 อีก ไอ้แดงต่อต่อไอ้แดงต่อมาแดงต่อมาดำยังไป
เดี๋ยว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 
อย่าแก็บลูกอย่าแก็บ
ต่อถึงต่อแดงต่อถึง
ลงมาลงมาต่อลง
ถึงต่อเรามีนาราก้าแดงต่อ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  ลาก้าแดงมีนาราก้าแดงนะ
แดงต่อถึงมาลง
ขึ้นเป่งกาลูกู้ลาแล้วปลำปลำไปอีก
หกต่อ
ลาก้าแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
ถึงต่อเราแดงต่อถึง ถึงกับถึง
ไอ้ดำต่อไปดำก้ม ไอ้แดงมีไหมนะ
ลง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 
สอนใบดำ วิ่งไว้วิ่งไว้ไอ้แดงเริ่มมาว่าดงมิก
แดงเดิมเข้ามา
ทิมไป
ไปตัวน้ำมันติ้มมาจ้า
ไอ้แดงทิมมา แดงก็มาดำก็มานะ18 นาทีบ้านเลยนะ18 นาทีบ้านมิก
อย่าแบ่งงัวไว้เล่นตัวเดียวอย่าเล่นสองตัว งัวไว้เล่นตัวเดียวอย่าเล่นสองตัว
ถึงกับถึง
วัดไปดักกลางเลยนี่อย่าเล่นตีสองตัว
พูดได้เล่นตีช่องก่อน หลังจากกูนี่มีหน้าแต่เดี๋ยวกูเป็ดว่ามีหน้าหลังจากกูนี่แต่เดี๋ยวกูเป็ดว่ามี ไอ้แดงต่อไปแดงต่อไป
แดงต่อไป
เดี๋ยวมา
ไหนเล่นก่อน
ต่อไป
หัวตีสองตัว ถ้าเด็กตีสองคนไม่คือเดี๋ยววะ
ต่อต่อต่อเฮ้ยเฮ้ยวัวเลือกไม่ได้นี่นะ
ลงลง
อารอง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 
กุ้มนั่นนะจังเราแน่มา
รุนวิ่งน้อยวิโกนี่วิ
บอกไหนว่าหมอได้เลยนะไม่เบลอต้องมั่งเอาอยู่
ต่อลง
ต่อรอมีนะไอแดงยกแล้วแดงยกแล้ว
แดงยก
ไอแดงนี่ยกแล้วนะ
แดงเวียน
ยกไอ้ดำลาอีกโดแดงนี่อีก
อย่างเดียวนะ ก้มไป ดำก้ม ดำก้ม
โอกาส
ครึ่งรอง
เล็ก เล็ก ขัดนอนยังดัง
ดีแหละ
ดูตัวดำก็ชนตั้ง ตัวแดง ตัวแดงก็ชนซ้าย ตัวซ้ายตัวดำ รอกันอยู่
ตอกลอง ตอกลอง
ตอกรอมีนารา
ครึ่งรอง
กาแดงต่อ แดงต่อ แดงต่อ แดงต่อ
สวัสดีสมาชิกทั้ง 11,600 ท่านนะ ที่ไม่แลที่เห็น
แดงต่อนะครับ
ราคาแดงต่อ แดงต่อ แดงต่อ แดงต่ออีก
เย็น
รุงริงไรโกนี่มี
เดี๋ยวต่อครึ่งรอง
ไอ้ดำต่อไป
แดงเวียงมา
ไอ้แดงเวียงไป
ดำต่อไป
ไอ้ดำต่อไป ไอ้แดงพิงไว้นะ แดงพิงไว้นะ ไอ้แดงต่อมา แดงต่อมา ไอ้ดำลงมาหัวดงลามี ก็มา เล่นกันเลย ชนบ้าง เล่นบ้างนะวัว
แดงต่อครึ่งนะ แดงต่อครึ่ง แดงต่อครึ่ง
แดงต่อครึ่งมีนาราคา แดงต่อ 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 แดงต่อ
มี แดงต่อครึ่งรอง
ราคาแดงมีนาราคา แดงต่อ แดงต่อ ต่อมา
เปี้ยงไป
โอ้ไม่ แดงลงมา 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 อกต่อนะ อกต่อ
ต่อนะ อกต่อ อกต่อ
อกต่อ แดงต่อ แดงต่อ
แดงต่อนะ แดงต่อ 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 ราคาแดงต่อ แดงต่อ แดงต่อ
20 นาทีครับ 20 นาที
21 ได้แล้วมั้ง ไอ้ ยกแล้วนี่ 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 ไอ้แดงต่อมา แดงต่อมา
ต่อมา
ไอ้ดำต่อไป ดำต่อไป ดำต่อไป
ต่อ แดงต่อ แดงต่อ แดงต่อ
แดงต่อนะ แดงต่อ แดงต่อ ราคาแดงต่อ แดงต่อ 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 พี่
โลกรออยู่พี่ มารออยู่พี่
คู่นี้ลานเล็กนะ คู่นี้ลานเล็ก แต่เดี๋ยวหลังจากคู่นี้เป็นลานละพี่ ลานสามคู่นี่นะ คู่ลานสามคู่เลยพี่
แดงต่อ มาจากมั่ง อยากลูกมั่ง เอามาอยู่แล้ว แต่มาจากคนฟองมาแล้ว เย็น
แดงต่อ แดงต่อ สองเก้าลง สองเก้าลง
เลื่อนตอมเลยวันนี้นะ มาจริงเลย
ต่อ แดงต่อ
ราคาแดงมีนะ ราคาแดงมีนะ แดงต่อนะ แดงต่อ แดงต่อ
แดงต่อ แดงต่อ
แดงต่อ แดงต่อ แดง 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 แดงต่อ
ไอ้แดงทิ่มไป เอา
ที่ก็อย่าลองเพลงตาลุงดูแต่เดี๋ยวนี้
แดงต่อด้าม
แดงต่อด้าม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 อีก
แดงต่อด้ามแดงต่อด้าม
แดงต่อด้ามแดงต่อด้าม
แดงต่อด้ามแดงต่อด้าม แดงต่อด้าม
ไอ้ดำต่อต่อ แดงวิ่งมานะแดงวิ่งมานะ เอาต่อไปต่อไป ตัวดำมีเป้ที่คิวมีนะตัวดำมีบัตเป้ที่คิวเลยพี่ ไอ้ดำต่อไป ได้ต่อรอบนี้เดี๋ยวมาเอา
ต่อแค่ลอง
ต่อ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 แล้วมาว่าน้องลาดิเฮ้ยเฮ้ยไอ้แดงที่ยอดไปลงไอ้แดงที่ไป
กาต่อที่ลอง
ต่อต่อเซโนมินา ไอ้แดงที่มาเฮ้ยดำด้วยนะดำด้วยดำด้วยถอยยาวเลยถอยยาวเลยดำถอยยาวเลยดำถอยยาวเลยนะพี่ตัวดำมั่งแข้งเลยพี่
ไวแล้วไวแล้ว
ไวเร็วไวเร็วไวเร็ว มาละต่อแล้วมาเลยก้าวอ่อนแดงก้าวอ่อนแดงก้าวอ่อน เอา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 ต่อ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  ดุดขาเองไอ้ดำดุดขาเองไอ้ดำดุดขาเองเข้าไปบนดุดขาเองเลย เลย เลยดิเอาดิ ลอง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 ลากแดงต่อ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  เออเออเลยเลย
แดงน้ำลายโยอยู่นะ
ตัวแดงน้ำลายมาแล้วพี่นะตัวแดงน้ำลายมาดำต้อยนะ เอา ดำต่อดำต่อดำต่อ
ตัวแดง
เออ อมด้วยนะพี่นะอมด้วยนางโกแล้วนะอมด้วยนางโก ไอ้ดำมากูต่อไม่พ้นกูดุดข้าเอง มาเลยพี่เอ้ย
เลยนะผมเลยนะ
เฮ้ย
มาอยู่เลยนะ ปลักกัด
สามรองนะสามรอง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 
ตีลองนะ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 ลองนะ
ลองอ่ะลองอ่ะลองอ่ะลองแดงจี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 
เอาต่อ หกต่อเดี๋ยวคือป่าบอลต่อหกเลยนะคือป่าบอลต่อหก วันที่ลอง13ถึงต่อหก
ร้อยพี่เออโกนี่ร้อยนะ หกรองหกรองหกรอง
หกลองนะหกลองนะ
หกรองนะ ลากาแดงดอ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 
โย
ลดเสียงเลยก็ได้พี่ มาจากเสียงดังกันเล็กน้อยพี่เอ้ย เฮ้ยออมด้วยนะออมด้วยนะกูเป็นลมเลยแดงเป็นลมแล้ว
ว่าน้ำอย่างเอาเลยนะไม่ได้ยอมมันนะ
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยลองมาลอง ไม่ล็อกเลยล็อกดุดค่ายเอง
ไปลองไปลองมาจ้าลง
แปดลอง
แปดลองเลยนะแปดลองเลยแปดลองเลยแปดลองเลย
แม่ลองนะพี่นะ
เล่นหัวตีสองตัว
แปดลอง
เอา ลุ้นกันพี่ก็ลุ้นกัน
ลองแปดลอง
เฮ้ย ดำตามมาดา เฮ้ยเฮ้ย ดำต่อดำต่อดำต่อเดี๋ยวพี่ ดำต่อเจ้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 เดินมาดำ
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
สามลงสามลง
สามลงนะสามลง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 
ต่อนะดำต่อ
ลากข้าดำต่อเลยนะดำต่อนะไอ้แดงอียอมแล้วไอ้แดงอียอมแล้วพี่
ลูก
รุนแล้วรุนแล้วรุนนะ
มานี่นุ้ยมานี่นุ้ยมานี่นุ้ย
เฮ้ยดำได้ไปเดียว
เดี๋ยวได้โหลจักเดี๋ยวได้โหลจัก
เอ้ยวัวรอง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 นะจ้าลูกเล่นขึ้นเลยเล่นขึ้นเลยบันเทิงแล้วบันเทิงแล้วบันเทิงเพื่อนเพื่อนพี่
อายุอายุ
ดำรองอยู่มือดำรองอยู่มือดำรองอยู่มือพี่
ตั้งแรก
เอาเอาเอา
มาหน่อยดำตัวมาหน่อย
ดำตัวเมื่อนาลอยมีนาดำเป้ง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 เป้ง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 
ดำเราจูมือ
เป้งเป้ง
ดำตัวมาหน่อย
กาเลยไหมแดงกาเลยไหมกาเลยไหม
ล่มตัวเล็ก
เออแดงก็ยาวเลย ยาวนะก็ยาวนะก็ยาวนะก็ยาวนะยาวเร็วยาวเร็ว
มันเดินหน้าอย่างเดียวเลยมันต่อนะ มันโลแล้ว
ต้อยนะต้อยนะต้อยนะแดงต้อยนะ
แล้วไม่ได้ลังแล้วนะ
ต้อยเลยนะต้อยเลยนะ
ยิบไปเลยนะยิบไปเลยยิบไปเลย
เอ้ยเอ้ยแดงต้อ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 ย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 สับข้าแล้วสับข้าแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดำนะดำนะ ดำนาแล้วดำนาแล้วดำนาแล้ว ดำนาดำนาดำนามีโกโนนนำจับยอดสังหารมีน้องก็ชนะไปเลยเวลา27นาทีมีนะ โนนนำจับยอดสังหารมีนามันก็ชนะเวลา27นาทีวิกนา27นาทีเป็นกำลังใจควายแดงมีนายินดีควายดำด้วยวิก